เพื่อนบางคนฝึกอานาปานสติไปเรื่อยๆ จู่ๆก็เริ่มเห็นแสง เห็นภาพ เห็นพระ เห็นดอกบัว หรือแม้แต่ได้ยินเสียง สัมผัสบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันสงบมาก มันรู้สึกขลัง และบางครั้งเหมือนเราเก่งขึ้น จริงอยู่ นิมิตบางอย่างเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะเมื่อจิตเริ่มนิ่ง สงบ และไม่ถูกรบกวนจากภายนอก แต่นี่แหละเพื่อน คือกับดักของนิมิต ไม่ใช่เพราะนิมิตผิด แต่เพราะใจเราไปยึดมันว่าใช่ แล้วหลงคิดว่านี่คือธรรมขั้นสูง หลวงปู่มั่นเคยสอนไว้ว่า นิมิตเป็นเพียงภาพลวง เกิดจากสัญญาที่สะสมไว้ในจิต อย่าไปติดในดี อย่าไปดิ้นรนกับร้าย เพราะเมื่อเราไปติดในนิมิต เราจะเริ่มรอคอยมัน เริ่มนั่งเพื่อหวังจะเจออีก และสุดท้ายก็หลงไปจากการรู้สึกตัวจริงๆ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เห็น แต่คือสิ่งที่รู้ชัดในขณะนั้น ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีนิมิต ถ้าเพื่อนมีสติ นั่นแหละ คือธรรม แล้วเพื่อนล่ะ เคยมีประสบการณ์เรื่องนิมิตแบบนี้ไหม เคยหลงหรือเคยวางมันลงได้ยังไง คอมเมนต์ไว้ได้นะ เผื่อเรื่องของเพื่อนจะช่วยให้ใครบางคนไม่หยุดอยู่แค่ความลึกลับ แต่ไปต่อถึงความว่างจริงๆ